หากพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนในยุคปัจจุบันนะคะก็ต้องยอมรับว่าเปลี่ยนไปนะคะตามความก้าวหน้าทันสมัยของเทคโนโลยี
ครับ อืม
ซึ่งก็ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะ วันนี้ค่ะคุณณัฐาชื่นพลนะคะจะพาไปดูวิถีชีวิตของคนจีนในมหานครเซี้ยงไฮ้ที่ตอนนี้นั้นเป็นสังคมไร้เงินสดแบบเต็มรูปแบบค่ะ ทุกอย่างนั้นใช้จ่ายผ่านมือถือทั้งหมดแล้วนะคะ แม้แต่ร้านค้าแผงลอยไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ระบบการค้าขายในมหานครเซี้ยงไฮ้สิ่งที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปก็คือการติดตั้ง คิว อาร์ Code สำหรับรับชำระเงินด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ แม้แต่ค้าแผงลอยในตลาดต่างๆ ซึ่งปัจจุบันคนจีนมีความคุ้นชินกับการใช้ระบบ e-payment อย่างมาก โดยเฉพาะการใช้ผ่านแอปพลิเคชัน Alipay และ WeChat Pay ที่กำลังเป็นที่นิยม ทั้งการโอนเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ซื้อสินค้าทั้งออนไลน์และตามหน้าร้านค้า
ความปลอดภัยนะคะคือเขาจะมีรหัสทั้งนั้น ทุกอย่างที่ซื้อของหรือว่าสั่งของนะคะที่โอนเงินเข้ามาใน WeChat ของเราเนี่ยค่ะหรือว่าเราจะเอาเงินออกไปให้นะคะคนอื่นนะคะเขาจะมีรหัสทั้งนั้นเลยนะคะถ้ารหัสเนี้ยค่ะเรากดแล้วนะคะเกินสามครั้งนะคะเขาจะก็คือ WeChat ของเราจะใช้ไม่ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าเรามือถือของเราหายไปแล้วนะคะเราภายในหนึ่งวันนี้นะคะเราต้องไปแจ้งนะคะเราต้องไปแจ้ง การ์ดของเราที่เขา เขาเรียกว่าอะไรนะลงทะเบียนตรงนี้ค่ะบอกว่าหายแล้วนะคะต้อง cancel ไปหมดเลยนะคะ
WeChat ถือได้ว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากต่อการเติบโตในธุรกิจออนไลน์ของจีน เพราะทุกครั้งที่จับมือถือคนจีนจะเปิดดู WeChat เป็นอันดับแรกมากกว่า ห้าสิบ ล้านครั้งต่อเดือน และมียอดผู้ใช้งานมากถึง แปดพัน ล้านคน ส่งผลให้ WeChat เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนจีนอย่างสมบูรณ์
จะเห็นได้ว่าการใช้จ่ายผ่านบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้คนในมหานครเซี้ยงไฮ้แห่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องง่ายดายนะคะ เพียงแค่มีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวค่ะ เปิดและสแกน คิว อาร์ Code เท่านั้นค่ะ ก็สามารถที่จะใช้จ่ายได้แล้วนะคะสำหรับประเทศไทยเองค่ะ ก็เตรียมนะคะที่จะเข้าสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ หรือว่า International e-payment นะคะ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยนั้นเข้าสู่สังคมไร้เงินสดค่ะ ก็สามารถที่จะนำเอาระบบของประเทศจีนนั้นไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ ระบบความปลอดภัยนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้คนไทยนั้นหันมาใช้จ่ายผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างกันแพร่หลายค่ะ
สำหรับประเทศไทยนักวิเคราะห์เศรษฐกิจมองว่าจากนี้จะเห็นระบบการชำระเงินรูปแบบใหม่เข้ามาสู่ชีวิตมากขึ้น ทั้งการจ่ายเงินผ่านบัตรเดบิตเครดิต บัตรเติมเงิน หรือการชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code ผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อยกระดับการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศ ที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเงินสดอีกต่อไป
ประเทศไทยต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ชัดนะครับ เพราะว่าเราจะเป็นแค่ทางผ่านหรือว่าเราจะสามารถที่จะเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมนี้ได้ เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ของไทยเองก็ต้องชัดเช่นกันว่าสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการที่เชื่อมโยงกับอีคอมเมิร์ซของจีนได้ ได้ประโยชน์บ้างครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราต้องแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับจีน ในขณะที่เขาเติบโตและเราก็ต้องการทุนจากเขาเช่นกันนะครับ
ความสำเร็จในการสร้างเศรษฐกิจไร้เงินสดให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ภายใต้โครงการ National e-Payment แม้ว่าจะเริ่มเดินหน้าบ้างแล้วจากการใช้ระบบโอนเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือพร้อมเพย์ที่เพิ่มสูงขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ระบบเดินหน้าได้เร็วขึ้น ก็คือการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการ ทั้งในด้านความเชื่อมั่นต่อระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ ระบบการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รวมไปถึงระบบที่จะรองรับการทำธุรกรรมอย่างครอบคลุมและทั่วถึง ซึ่งรัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการในทุกด้าน เชื่อว่าจะทำให้ประเทศไทยสู่การเป็นสังคมไร้เงินสดอย่างเต็มรูปแบบในอนาคต เกรียงไกรวิหารธรรมถ่ายภาพ ณัฐฐาชื่นพล ทีมข่าวเศรษฐกิจ รายงาน